เช่นเดียวกันเพราะเดือนนี้คือเดือนแห่งความรักความรักของแม่ช่างยิ่งใหญ่มหาศาลจริงๆครับ
ใช่ไหม อื ม ใช่ค่ะ S&P ก็เลยเป็นตัวแทนนี้ไม่ได้พาไปสักนะคะ แต่ว่าพาไปกินเค้กค่ะ
<laughs> ผ่านมานี่ ถูกต้องครับ
ต้อนรับเดือนสิงหาคมเทศกาลวันแม่ด้วยการบอกรักแม่ด้วยเค้กจาก S&P กับของขวัญตอบแทนความรักนะคะ จากลูกส่งถึงแม่ค่ะ โดยปีนี้ทาง S&P เองนะคะ ก็ได้รังสรรค์เค้กดอกไม้เพื่อต้อนรับเทศกาลวันแม่ อาทิเค้กดอกไม้สายใยรักเลเยอร์วานิลาอู้สวยมากๆเป็นพวงมาลัยที่ทานได้นะทุกคนดีมากๆเลยนะคะ
สวยน่ารักมาก ครับ
แล้วก็เค้กของขวัญวันแม่เลเยอร์วานิลาตกแต่งด้วยดอกมะลิซ้อนค่ะเป็นสัญลักษณ์ดอกไม้ประจำวันแม่สลับดอกไม้สีสันสวยงาม นอกจากนี้ค่ะยังมีเค้กมาลัยแทนใจบัตเตอร์วานิลา และเค้กมาลัยแทนรักบัตเตอร์วานิลาด้วยนะคะ โดยทั้งหมดเนี่ยเป็นเค้กที่บรรจงร้อยเรียงอย่างประณีตและสวยงาม มาพร้อมกับรสชาติแสนอร่อยเอกลักษณ์ของ S&P ทำให้วันแม่ปีนี้พิเศษและประทับใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ถูกต้องแล้วล่ะครับสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับสมาชิกของ S&P Card รับส่วนลด 15% และสำหรับลูกค้าทั่วไปนะครับก็รับส่วนลดเหมือนกัน 10% โดยลูกค้าสามารถสั่งจองเค้กล่วงหน้าได้นะครับตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 6 สิงหาคมนะครับและก็สามารถรับเค้กได้ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 12 สิงหาคมนี้โดยสั่งจองล่วงหน้าเนี่ยขอเวลา 3 วันละกันสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าจะมีการสั่งจองเค้กล่วงหน้าก็สามารถโทรไปได้ครับที่เบอร์ 1344 หรือช่องทาง LINE Official นะครับกับ @SNPCakeTH รวมถึงที่หน้าร้านของ S&P ทุกสาขาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 12 สิงหาคมนี้นะครับ
ค่ะแล้ววันนี้เราก็มี gift card จาก S&P มาแจกแฟนๆ รายการ True Insight จำนวน 10 รางวัลด้วยกันค่ะ รางวัลละ 1,000 บาท เพียงร่วมสนุกตอบคำถามเข้ามานะคะว่าคุณเปรียบความรักของแม่เหมือนเค้กรสชาติอะไร ร่วมกิจกรรมตอบคำถามได้ที่ Facebook Fanpage ของ True Insight ใต้โพสต์นี้เท่านั้น อย่าลืมทำตามกติกาให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็การตัดสินของทีมงานถือว่าเป็นที่สิ้นสุดค่ะ
ครับผมขอบคุณ S&P ชื่อนี้มีแต่ของอร่อยครับ
ใช่แล้วค่ะได้ S&P ปุ๊บท้องร้องปั๊บนะคะแล้วก็หาซื้อได้แบบโอ้โหสะดวกสบายมากๆตามห้างก็มีแต่ว่าในส่วนของที่เป็นเค้กวันแม่อาจจะต้องสั่งล่วงหน้าสักนิดหนึ่ง
จริง ครับ อืม